สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวชุดเครื่องเขียนมาใหม่ลายน่ารัก เป็นลายคาปิบาร่ายอดฮิตในตอนนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งขอบอกได้เลยนะคะว่าน่ารักมากๆจริงๆค่ะ ในหนึ่งเซตจะประกอบไปด้วยทั้งหมด เจ็ด ชิ้นด้วยกันนะคะ ซึ่งจะได้แก่กระเป๋าดินสอแบบไนลอน หนึ่ง ชิ้น สมุดโน้ตที่สามารถไว้จดบันทึกสิ่งต่างๆลงไปได้ แถมมีช่องวันที่ให้ด้วยนะคะ ถัดมาเป็นดินสอจำนวนอีก สอง แท่งค่ะ แล้วก็มีไม้บรรทัดแบบพับเก็บได้แบบนี้ให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ยังมีกบเหลาดินสอมาให้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะมียางลบมาให้ด้วยค่ะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ซึ่งขอบอกได้เลยนะคะว่าถ้าน้องๆนะคะ ถือชุดนี้ไปเรียนรับรองว่าเพื่อนๆกรี๊ดกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะลายของเขาน่ารักมากจริงๆ ที่สำคัญสินค้ามีคุณภาพแข็งแรงทุกชิ้นเลยนะคะ ใครสนใจสามารถกดทักเข้ามาสอบถามได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ สำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ